ก็อยาก Surprise พี่สาวนะครับ คือว่าทำเป็นแบบว่าไม่ไม่ไม่สนใจนะฮะแต่ว่าแอบไปซื้อเค้กคนเดียวนะครับ อันนี้เงินค่าตัววันนี้เลยนะ เราจะไป Surprise กันนะครับ
ก็นี่ไงรวมกันเหลือสองคน
แอบไปซื้อให้ รักมากรักมากพี่สาว อ่านลองอ่านดู
อะไรอ่ะพี่เป๊กเล่า เป่าพร้อมกันเลยไหมเรา
เดี๋ยวไม่ทัน
จุดใหม่
อ่ะกล้องพี่กล้องพี่กล้องพี่
เพลงน่ารักมากไม่อยากจะบอก
น่ารักอะไรมีรูปเนี่ย
สื่อมวลชน สื่อมวลชนคนตาบอดจ้ะ อ่ะกล้องกูสักทีมึงก็ถือคนละอันนะ เอออย่างนี้นะใช่น่ะ
แล้วนี่อยู่ตรงกลาง
เออน่ะ
นะ
ครับพี่
ครับผม
mission สำเร็จไหมพี่
สำเร็จครับแต่ว่าตังค์ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
เนาะลงทีเดียว